เป็นไงบ้าง ตรงนี้จุด อันนี้ทางที่เราต้องเผชิญกันต่อไป
EP 5 มาแล้วไปดูกันนะคะ ตะแนนสวัสดีค่ะมาพบกับเราใน EP 5 นะคะ EP นี้นะคะเราจะพาขึ้นถ้ำนาคาอีกรอบค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเราขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ เหมือน ยังติดอยู่ในใจนะคะ ก็เลยต้องกลับมาขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้เราตั้งใจกันจริงๆค่ะ มากันทั้งหมด 4 คนนะคะ ถ้ารวมพี่ไกด์ด้วยก็เป็น 5 คน ส่วนเพื่อนอีกคน เขาไม่มานะคะ เพราะว่าเขาไม่สบาย วันนี้มาพบกับเราทั้ง 4 คนนะคะ เราแค่เดินขึ้นบันไดแค่นี้เราก็เหนื่อยแล้วอะเหนื่อยมากเราด้วย ร้อนด้วย โอ้ยเหมือนคนแก่เลย นั่นขึ้นก็โอ้ย โอ้ย เหนื่อยหอบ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 ค่ะ เหนื่อยมาก ร้อน สดชื่นดีค่ะ อากาศก็สดชื่นดีนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ดีที่ไม่ตายนะคะ ซ้อมค่ะซ้อม อากาศดีที่ไม่ตายนะคะ ตอนเนี้ย วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราขึ้นถ้ำกัน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะปิดถ้ำแล้ว ก็ถือว่าเรายังมีบุญอยู่นะคะ ที่ได้ขึ้นมา ขึ้นมากับเด็กน้อยสองคนพี่ไก่อยู่ข้างล่าง ระวังลื่นนะคะ ทางระวังลื่นโอ้โหเห็นทางแล้วจะเป็นลมค่ะ นั่งพักก่อนนะคะ นั่งพักกันก่อน พี่ไก่ดูแลดีมากเลยค่ะ คอยพัดให้เรานะ แล้วก็เล่าประวัติต่างๆ เกี่ยวกับถ้ำนาคาให้เราฟังนะคะ ตอนนี้เรา อยากจะนั่งกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แทบจะไม่อยากลุกไปไหนเลย พี่คะพี่ไกด์ยังหน้าตาสดใสแจ่มใสอยู่เลยนะคะ คือแบบพี่เขา energy เยอะมากเลยค่ะ ดูแลเราดีมาก เอาพัดค่ะ พี่พัด พี่ไกด์พัด พัดไปด้วย แถมบรรยายไปด้วยนะคะ ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทุกคนตั้งใจฟังเหมือนตั้งใจฟังคุณครูกันเลยนะคะอ้าวนักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันอีกไกลนะคะ นักเรียนไหวนะคะ ไหวค่ะ คุณครู ไหวค่ะ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็คือจะดี
คือเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวยังคะ
ดีแล้วก็คือจะดียาวไปเลย
ไปยังคะลุกยังคะ
ใช่ค่ะหลายปีเลยนะ
ลุกสิคะ
ใช่คือมันเป็นวัน
ยังไม่ลุกเหรอคะ
คล้ายๆเขาเรียกอะไร
พัดให้ต่อค่ะ
วันพลิกชะตาเหรอ วันอะไร
ทุกคนพร้อมยังคะ
วัน
จะไปต่อได้หรือยังคะ
เปลี่ยนชีวิตใหม่อะไรประมาณนั้นนะ
พี่ไก่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เมื่อยด้วยค่ะพัดจะ
ใช่ เมื่อวาน
มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยเมื่อวานคือแบบไกด์อะหนูท้อแท้กับไกด์มากเลยแบบ
ลุกสิคะไปเถอะค่ะลุกค่ะเดินต่อค่ะยั งไม่ลุกกันอีกนะคะ
คุณนุชนี่อีกทีได้ไหมครับ อันนี้เขามาขออะไรมากันบ้างนะครับ ตรงหงอน
อ๋อตรงหงอนขอมีอยู่3ประเด็นค่ะอันที่1ก็คือหลักๆเลยก็คือขอพลังขอให้เราตัวเบาไปจนถึงยอดเขาให้ได้ก็คือจุดหมายปลายทางของเราอันที่2ก็คือขอเรื่องธุรกิจการงาน ใครจะขอยอดสมมติยอดมีปกติทำได้เฉลี่ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะเราจะขออัพขึ้นให้เยอะกว่านั้นเยอะเท่าไหร่แล้วก็แจ้งจำนวนไป ใช่อย่าพูดเป็นองค์รวมเอาให้แบบตรงดิ่งไปเลยใช่ค่ะแล้วก็อันที่3ก็คือขอในเรื่องของหน้าที่การงานสมมติเราทำตำแหน่งอะไรอยู่ตอนนี้แล้วเราอยาก up level เนาะ up ขึ้น เป็นหัวหน้าเป็นนั่นนี่นี่เราก็พูดไปอย่างนั้นค่ะตรงหงอนจะขอในเรื่องตรงนั้นเพราะว่ามันจะอยู่ตรงนี้ของท่าน อยู่บนนี้ของพญานาคใช่ค่ะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ เฮงเลยล่ะตรงเนี้ยแรงเหมือนกันใช่ค่ะ ต้องแบบ แต่งงาน หรือเป็นงานเฉลิมฉลองของเขาอะค่ะเขาจะมายืมพวกไอ้ผ้า แบบเขาเรียกอะไรอุปกรณ์ในการทอผ้า พูดภาษาอีสานได้ไหมหูกี
ได้ครับ
<laughs> นะภาษาอีสานหูกีมันจะเป็นอุปกรณ์ทอผ้าค่ะแล้วก็ที่อะไรเงี้ย
เออ
ที่ปั่นได้
พี่บันได้อะไรอุปกรณ์พวกเนี้ยค่ะเขาจะมายืมพวกชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านทีเนี้ยเขาก็จะแจ้งวันเลยนะสมมติว่าเข้าไปแล้วเนี้ยอีกประมาณ2
อ่า
วันนะเดี๋ยวจะเอามาคืนเขาก็จะเอามาแล้วเขาก็จะบอกเวลาว่าเขาจะมาตอนช่วงนี้ช่วงนี้เขาก็จะมาส่งพอเขามาส่งเสร็จแล้วนะคะแต่พอเขาเดินกลับเนี่ยหันหลังกลับแค่นั้นน่ะสมมุติว่าอุ้ยอย่าเพิ่งไปคนอีสานเนาะนิสัยของคนไทยอ่ะอุ้ยอย่าเพิ่งไปทานน้ำก่อนอะไรเงี้ยก็จะไปเอาน้ำมาให้กลับมาไม่เห็นแล้วไปแล้ว จ้ะแต่ว่าบางคนก็จะได้เขาจะเอาก้อนหินให้หรือไม่ก็ขมิ้น เอาให้แต่พอเขาไปแล้ว ไอ้หินหรือขมิ้นที่เขาให้มันจะกลับกลายเป็นทอง คล้ายๆกับเรื่องคำชะโนดนะคะที่เขาไปจ้างหนังแล้วเขาเอาใบไม้มาจ่ายเอาเงินมาจ่ายแต่พอเขาไปแล้วมันเป็นใบไม้ ประมาณนั้นน่ะมันเป็นเหมือนมนลวงตานะคะ ใช่ซึ่งของพวกนี้เรา พิสูจน์ไม่ได้หรอกมันไม่รู้เนาะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นตาเนื้อที่เรามองเห็นเราเห็นยังไงเราก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นใช่ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ
หลังจากเราฟังพี่ไกด์จบแล้วนะคะ เราก็เจอ หง่อนนะคะ พญานาค แล้วเราก็ไหว้นะคะ ขอพร ขอพรเลยค่ะ ตั้งใจขอมากค่ะ ให้สมกับที่เดินขึ้นมานะคะ ขอให้หนูรวยๆรวยๆนะคะ สำเร็จสำเร็จนะคะ ขอค่ะ อ่ะ ต่อค่ะ พี่ไกด์บอกว่าให้เดินต่อไปนะคะ เดินมาค่ะ ฟังนะคะ ทุกคนฟังนะคะ พี่ไก่จะอธิบายให้ฟังนะคะ
เดินมา แล้วทีมหนึ่งอ่ะเข้าไปแล้วแหละ5-6 คน ปรากฏว่ามีคนหนึ่งในทีมนั้นอ่ะเดินถอยหลังกลับมา แล้วแกก็มายืนอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้วแกก็ทำท่า <laughs> ขึ้นอย่างเงี้ย เราเลยตกใจเพราะเสียงมันกังวานนะคะ เสียงใหญ่ๆกังวาน แล้วทีเนี้ยแกออกจากไอ้นั่นออกจากอาการนั้นเสร็จเอามือกวาดกวาดกวาดทำความสะอาดแล้วแกก็มายืน อย่างเงี้ย แล้วก็เลยถามแกว่า อันนี้อะไรคะ เป็นอะไรหรือเปล่า แกบอกไม่เป็นอะไรครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกผมกลับมา เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้ ใช่ค่ะ นั่นแหละ ก็เลยได้กวาดกวาดทำความสะอาดแล้วก็ได้มาดู เขาบอกว่าอันนี้เป็นเศียรของบริวาร เมื่อตอนที่เกิดสงครามเขาโดนตัดคอตัดหัวเขาจับตัวนะ แล้วฟันฟึบตะคอเขาตกกระเด็นลงมานี่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งไม่มีใครเห็นหรอก ก็เราก็คิดว่าก้อนหินก้อนหนึ่งแหละปะทุกคนก็เดินผ่าน เพราะมันเป็นเส้นทางผ่าน และทีเนี้ยประมาณเหมือนกับเขาจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองเส้นทางตรงเนี้ย ที่เราเดินผ่านกันเนี่ย ประมาณนั้นเศียรเนี้ย ใช่ แล้วก็มีเจ้าหนึ่งแกเป็นลูกค้านุชแกจะเป็นคนมีเหมือนคล้ายๆกับมีองค์มีตาที่สามอะไรเงี้ยค่ะ แกบอกว่าอันนี้นะ ถ้าลูกค้ามาแล้วเขาออกแนวความเชื่อถ้าเขาเชื่อนะบอกเขาก็ได้ไม่บอกก็ได้แล้วแต่นะแกว่าให้เขาจะบันดาลในเรื่องของเมตตามหานิยม วิธีการนะแกบอกว่าให้เอาหน้าผากของเราเนี่ยก้มลงไปแล้วก็ไปโปะให้เขาเป่า แล้วก็บอกว่าเราชื่ออะไรบอกชื่อจริงนามสกุลจริงของเราแล้วก็บอกว่า ลูกขอเมตตามหานิยมนะ ไปที่ใดก็ขอให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดูจ้ะเป่ามนต์คาถาให้ลูกหน่อย ลงมาแล้วก็หัวจดจรดตรงนี้ค่ะแค่นั้นก็พอเลย
เราก็ทำตามที่พี่ไกด์บอกสิคะ รออะไรทำค่ะทำตามนะคะ เราเชื่อทุกอย่างเราจะได้เฮงๆปังๆนะคะ สาธุค่ะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ ภาพบรรยากาศข้างบนถ้ำนาคานะคะ อันนี้ ตรงนี้นะคะเขาจะเรียกว่าหินหนุมานนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆหน้าหนุมานนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนเขานะคะ มาค่ะเดินต่อค่ะ อย่าเพิ่งหยุดค่ะ โอ้เริ่มไม่ไหวเด็กน้อยก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะคะ ตัวดิฉันเองก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ดิฉันได้พูด เอาไว้แล้วต้องเดินให้ถึงข้างบนค่ะ ไม่งั้น จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะอ้าวคน แซงได้เลยค่ะแซงไปเลยค่ะ คุณพี่แซงไปเลยค่ะ พวกน้องขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ คุณพี่ไม่แซงล่ะคะอ่ะไปเองก็ได้ค่ะ หนูเดินเองก็ได้ค่ะ หนูไปก่อนละค่ะ อ่ะพี่ไก่ตามมาค่ะ พี่ไก่ตามมา ไก่ตามมาเรื่อยๆนะคะ พี่ไก่ก็พูดอธิบายต่างๆนานานะคะ เราก็ฟังฟังฟังนะคะ เราก็พยายามฟังแล้วก็พยายามทำตามค่ะต่อเดินขึ้นนะคะ อันนี้ก็เขาหนุมานนะคะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ มาถึงจุดถ่ายรูปนะคะ แชะแชะพี่ไกด์คือถ่ายรูปสวยมาก เอาเดินค่ะ เห็นบันไดแล้วอยากจะ โอ้ยอยากจะเป็นลมค่ะ เห็นบันไดแล้วจะเป็นลมนะคะ พักก่อนนะคะ นั่งพักก่อน ชั่วโมงนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อนก็ร้อนนะคะ โอ้ยยังต้องขึ้นบันไดอีกเหรอคะ บันไดยังไม่หมดอีกเหรอคะ อ่ะต่อค่ะ โอ้ค่อยๆค่ะ เดินเดินค่อยๆเดินมานะคะ ร้อนพัดไปด้วยดมยาไปด้วยนะคะ โอ้ชีวิตทำไมมันถึงลำบากขนาดนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำนะคะ ถึงจะลำบากยังไง แต่เราก็ตั้งใจทำด้วยใจจริงนะคะด้วยความที่รักปู่นะคะ ปู่อื้อลือนะคะ รักมากนะคะ เราจะขึ้นไปถึงข้างบนอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะพี่ไก่ก็บอกว่าเดินตามฉันมานะพวกเธอ อีกไม่นานแล้ว เดี๋ยวพวกเธอก็ถึงเส้นชัยแล้วโอ้เพราะพี่ไกด์บริการดีมากเลยอะใครจะมาถ้ำนาคานะคะ แนะนำเลยนะคะ คุณนุชนะคะ คุณนุช ชื่อเพจของคุณนุชนะคะ ชื่อถ้ำนาคาการท่องเที่ยวนะคะ ติดต่อกันไปได้เลยนะคะ รับรองค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่เราใช้บริการของคุณนุชนะคะ เอาขึ้นมาค่ะแดดร้อนๆเปรี้ยงๆโอ้นั่งกินก่อนพักกินก่อนหิวค่ะหิวเอามัดผมก่อนเอาอันนี้หิวโอ้ย กินก่อนนะร่างกายต้องการของหวานมากแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ของหวานตายแน่ อ่ะไปค่ะไปต่อค่ะพี่นุชเราก็จะพาลงไปนะคะ พาลงไปด้านล่างด้านล่างก็จะเป็นจุดถ่ายรูปเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนเมืองลับแล บางคนก็ถ่ายติดแบบว่ามีคนอยู่ข้างหลังนะคะข้างในจะเป็นเหมือนคล้ายๆเมืองลับแลนะคะ เนี่ยค่ะก็คือจุดนี้ จุดถ่ายรูปตรงนี้เลย ถ่ายรูปนะคะอันนี้เราก็ถ่ายวิดีโอเนาะเดินเข้าไป ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะคะเพราะว่า ตัวเหมือน หินนะคะหินคล้ายๆเป็นลายแบบพญานาคนะคะบังอะไรเงี้ยค่ะบางทีมันบางช่วงก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะคือขึ้นมาข้างบนอ่ะมันไม่ค่อยร้อนเหมือนอยู่ข้างล่างนะคะข้างบนก็ มีต้นไม้ ปกคลุมบ้างแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งเข้ามาในถ้ำหรือในหินเนี่ยนะคะมันก็จะแบบว่าเย็นอากาศจะเย็นขึ้นฝากข้างนอกหน่อยค่ะเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะเป็นจุดที่บอกว่าบางคนอ่ะเขาจะถ่ายติดคนมายืนมันจะเป็นเหมือนเมืองลับแลค่ะ อ่ะเราก็ถ่าย วิดีโอนะคะอ่ะยืนถ่ายรูปนะคะสวยค่ะมีแสงออร่า ลงมาด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศรอบๆนะคะสวยมากเลยนะคะ ทุกคนต้องลองค่ะอันนี้คืออธิษฐานมาถึงจุดนี้นะคะพี่ไกด์เขาก็ให้เราทำแบบนี้นะคะแล้วก็ ให้เราอธิษฐานนะคะสิ่งที่อยากได้นะคะ ตรงนี้ก็มีเจอพระค่ะเจอพระแล้วก็ไหว้พระนะคะ ขอพร ขอความร่ำรวย ขอความสมหวัง ขอความสำเร็จนะคะ ขอสุขภาพ ใครมีเรื่องอะไรก็ขอไปได้เลยนะคะ
ใจของพญานาค เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อปี 63 เราไม่รู้หรอก เราก็ว่าก้อนหินก้อนหนึ่งเราวางไว้ตรงเนี้ยไม่มีใครสนใจ แล้วทีนี้อาจารย์โอเล่รายการ The Ghost Secret อะค่ะ แกมา แกเล่าให้ฟังบอกว่า แกมีผู้ที่เป็นกายทิพย์นำทางแกมาเป็นไกด์แกมา แกถึงได้รู้จักมาตามเขา ลักษณะแกเล่าให้ฟังนะคะ ผู้ที่มีกายทิพย์แบบที่มาเนี่ย หน้าแกเป็นลิงค่ะ มีหนวดเคราเหมือนฤาษีเกล้าผมมวย แล้วก็เบี่ยงผ้าสบายสีขาว นุ่งโจงกระเบนสีขาว ใช่ค่ะ เป็นผู้ชายมาแล้วแกก็ไปยืนข้างๆฝั่งนู้น แล้วแกบอกอาจารย์โอเล่บอกว่านี่นะ ตรงนี้อย่าลืมบอกลูกหลานที่มาจนถึงถ้ำนาคานะ ตรงนี้ก็คือหัวใจของพญานาค เมื่อตอนที่เกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับพญานาคเขาโดนควักหัวใจแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วทีนี้ข้อเด่นข้อดีของการขอพรในตรงจุดนี้ ก็คือให้ขอพรเรื่องสุขภาพเท่านั้น ข้อเด่นข้อดีที่ขอได้แล้วสำเร็จก็เพราะว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างบน ใช่ค่ะ อาจารย์โอเล่ก็เลยบอกว่า ถ้าอยากรู้ว่ามีจริงไหมขึ้นไปลองทำความสะอาดดูสิมีแกบอกมีจริง ๆ อยู่ข้างบนนี่แหละ แล้วทีนี้ต่อมาพอเรารู้ว่าเป็นหัวใจของพญานาคก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปอะเนาะเขาก็เลยติดป้ายไว้ว่าห้ามสัมผัส ใช่ค่ะ บางทีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มาขอจะขอในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็แกก็บอกวิธีการขอด้วยค่ะ ก็พูดอย่างที่นุชพูดเลยก็คือว่าสมมุติเราอยากจะขอให้ญาติพี่น้อง หรือใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเรา เราจะต้องรู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงของเขา แล้วก็ตามด้วยคำว่าโรคภัยที่เขาเป็นอยู่ ขอให้เจอยาดีหมอดีรักษาหายในเร็ววัน พูดแค่นั้นพอค่ะ แล้วมันจะครอบคลุมหมดเลย ใช่ ไม่ต้องไปบอกว่าเป็นโรคมะเร็งนั่นนี่นั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องพูดสาธยายไป พูดแค่นั้นพอแล้วมันก็จะตรงดิ่งเลย ใช่ค่ะทีนี้ก็โรคภัยก็จะค่อยๆบรรเทาก็จะดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ใช่
ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเมืองลับแลเมืองวังบดนะคะ รอบที่แล้วอันนั้นมั่วนะคะ อันนี้ของจริงนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเมืองบางบทค่ะ มาถึงเศียรนี้นะคะ เราก็ไหว้ขอพรกันอีกแล้วนะคะ ขอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ท่านพญานาคที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ รอบที่แล้วขอเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตั้งใจขอนะคะ ขอสามตัวตรงหรือเปล่าคะคนนี้หรือว่ายังไงคะ อ่ะขอพรกันนะคะ อ้าวมาถึงเศียรสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เรา จะมาไหว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเศียรสุดท้าย เห็นไหมคะ จะมีตาเหมือนตาหน้าเหมือนแพนพญานาคมากเลยนะคะ เราก็เข้าไปขอพรนะคะ ขอให้พรที่เราขอสำเร็จกันทุกคนนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวลงกันก่อนนะคะ เก็บภาพความประทับใจมาให้ดูนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ